ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัยการยืนยัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง ไม่มีจับแพะ ปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ รายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะพิธีกร ได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด ในมุมของข้อกฎหมาย ลุงพลชัยพลวิภาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ถ้าไปสู้กันในศาลจะเป็นอย่างไร จะสามารถประกันตัวได้หรือไม่ ซึ่งบางช่วงบางตอนอัยการปรเมศวร์ได้พูดไว้ว่า คดีนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจ ทีนี้มาดูรูปคดี อยากให้เข้าใจเวลาทำงาน ทำคดีนะพนักงานสอบสวนไม่เคยบอกอะไรหมดเลย เพราะการสอบสวนเป็นความลับ ให้รู้ได้เท่าที่อยากให้รู้ ยกตัวอย่างคดีผอ.ก๊อฟจี้ทอง ตำรวจบอกว่าไปอยู่หนองคาย ความจริงไม่ได้ไปไหนเลย เพื่อความสะดวกในการทำงาน คำถามถัดมา เป็นการสับขาหลอกใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าใช่ เพื่อให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้น เหมือนคดีนี้ ผมยังสับสนกับคดีแพทย์มุกดาหารบอกว่าไม่มีอะไร ไม่รู้สาเหตุการตาย ซึ่งถ้ามีการตายผิดธรรมชาติ ต้องชันสูตรพลิกศพ ถ้าชันสูตรพลิกศพแล้วเป็นการตายที่เกิดจากการกระทำความผิดเป็นคดีอาญา มันก็เข้ามาตรา 29 การชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวน แต่ถ้าการตายนั้นไม่ผิดธรรมชาติจะไปจบ ใน 67 วัน ต้องเสนอผู้ว่าตามมาตรา 156 เมื่อถามว่าเรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะหรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก ผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง จะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า เสียสิครับ ท่านแถลงในมุมของท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็อีกเรื่อง แต่ท่านน่ะทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่น่ะไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี ถ้าในมุมมองของผู้ตรวจการอัยการมองยังไง อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า แรงจูงใจคือคำตอบส่วนหนึ่ง ส่วนทำไม ตำรวจถึงทำช้า ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคดีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย 2. การวิเคราะห์ คนสักคนน่ะเพื่อเอาเข้าสู่กระบวนการเชื่อมโยงทั้งระบบ พักหลังเราเห็นพฤติกรรมลุงพล อาจจะเป็นคนเลือดร้อน หรือตำรวจอาจสอบฝ่ายแม่น้องชมพู่ ข้อขัดแย้งที่น่าจะเป็นไปได้ อย่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดคำถามถัดมา มุมของทนายตั้มจะสู้มุมไหนอาจารย์ปรเมศตอบว่า เขาจะสู้เรื่องของประจักษ์พยานเขาเคยพูดว่า เห็นเหรอตอนทอดทิ้งเห็นเหรอตอนพาไป เห็นเหรอตอนเคลื่อนย้ายศพ เอา DNA จากเส้นผมเหรอ เส้นผมตรวจ DNA ไม่ได้รู้มันจะตรวจได้ต่อเมื่อมีรากผมถึงมีรากผมก็ต้องดูว่า เก็บไว้นานเท่าไหร่แต่การเทียบเคียงผมว่า เหมือนหรือไม่เหมือนมันเทียบเคียงได้แล้วถ้าผมเล่าให้ฟังจะทันไหมคดีเกิดขึ้นปี 2523 คดีคุณพ่อไอซ์หีบเหล็ก มีการเก็บศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พบเส้นผมในอ่างล้างหน้าเทียบเส้นผม ของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วแมทช์กันเขาก็เปรียบเทียบได้ว่ามีการตัดศพฆ่าในห้องพักแห่งนี้เขายืนยันได้อย่าไปนึกว่าจะยืนยันไม่ได้ยอมรับ ว่าตรวจ DNA ไม่ได้แต่มันตรวจเปรียบเทียบได้คำถามสำคัญล่าสุดทนายตั้มบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่รับมอบตัวลุงพลเข้าข่ายการละเว้นปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกันไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่า ฟันคอผมเลยไม่ผิดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีหน้าที่รับมอบตัวผู้ต้องหาถ้าไปวินิจฉัยอย่างนั้นต่อไปมันเป็นกระตักเลย เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั้งประเทศคุณไปมอบตัวที่ไหนก็ได้ถ้ามอบตัวจริงๆน่ะมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ถ้าผบ.ตร.ผิดฐานนี้ เลิกเลยผบ.ตร.ไม่ต้องทำมาหากินแล้วอย่าไปมองอย่างนั้นจะไปร้องกรรมาธิการอะไรเมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถึงชั้นศาลกรรมาธิการก็ไม่ยุ่งศาลปกครองก็ไม่ยุ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นภาระของกระบวนการศาลยุติธรรมดำเนินคดีไปจนจบ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เผยโฉมครั้งแรกเทคโนโลยีระดับโลกซินโคตรอนปิดคดีน้องชมพู่เหี้ยมแค่ไหนก็ไม่รอดกรณีตำรวจในคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด16ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด36เส้นความยาวประมาณ1เซนติเมตรซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้ราก3เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนที่ความละเอียดระดับนาโนเมตรซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการในการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางมายังสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชนที่ตั้งอยู่ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถาบันวิจัยแห่งเดียวในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยมีเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน ซึ่งเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภพร รักใหม่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิชาการ หัวหน้าฝ่ายสถานีวิจัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบัน ได้พาทีมข่าวลงพื้นที่จุดที่มีการใช้ทดลอง โดยเริ่มแรกได้เดินทางมาที่สถานีการถ่ายภาพแบบ3มิติ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีที่ใช้ในการตรวจสอบเส้นผม จะคล้ายกับการทำ CT สแกน แต่ความละเอียดสูงมาก โดยจะนำวัตถุตัวอย่างวางบนหัวเข็ม และให้เครื่องประมวลผล ซึ่งสามารถดูโครงสร้างของเส้นผมได้ลึกถึงข้างในว่า ข้างในเส้นผมนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง จากนั้นเป็นสถานีทดลองการเรืองแสงของรังสี X โดยเจ้าหน้าที่ได้พาทีมข่าวไปดูทั้งหมด 2 สถานี โดยสถานีแรกจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบธาตุหนัก ส่วนสถานีที่ 2 เป็นเครื่องถ่ายภาพการเรืองรังสี ซึ่งจะใช้ตรวจสอบธาตุชนิดเบา ทั้งนี้ข้อดีของการทดลองด้วยซินโครตรอน คือเป็นการเรืองรังสี X ที่ไม่ต้องทำลายตัวอย่าง และสามารถนำไปทดลองได้หลายครั้ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภพรเปิดเผยว่าแสงซินโครตรอน คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีธรรมชาติเดียวกันกับแสงอาทิตย์ หรือแสงจากหลอดไฟทั่วไป แต่มีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ 1 ล้านเท่า มีขนาดลำแสงเล็กได้ถึงขนาดของเส้นผม มีอำนาจทะลุทะลวงสูง มีคุณสมบัติหลายอย่างได้แก่ มีความยาวคลื่นตั้งแต่แสงอินฟราเรด แสงที่ตามองเห็น แสงอัลตราไวโอเลต และรังสี X และนำไปใช้ได้กับเทคนิคต่างๆ ได้หลายรูปแบบ เพราะเครื่องเอ็กซเรย์นั้นจะมีความเข้มสูงกว่าปกติ และเมื่อเอ็กซเรย์ความเข้มสูงจะสามารถเอามาดูความละเอียดของสิ่งต่างๆได้สูงกว่า ทั้งนี้ขั้นตอนการผลิตซินโครตรอนนั้น เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนจะทำหน้าที่เร่งอิเล็กตรอน เร่งพลังงาน ให้เคลื่อนตัวในแนวเส้นตรง เพื่อให้ได้พลังงานสูง เมื่อมีการกักเก็บพลังงานสูงแล้ว จะบังคับให้พลังงานเหล่านี้ เลี้ยว โค้ง และปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของแม่เหล็กไฟฟ้า และจะยิงแสงที่เรียกว่าซินโคตรอนออกมา โดยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ติดต่อเข้ามา ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ศึกษาข้อมูลมาเยอะแล้ว แต่จะมีวัตถุพยานบางอย่างเช่นเส้นผม หรือเส้นขนที่ต้องการตรวจสอบอย่างละเอียด กรณีที่การนำแสงซินโคตรอนมาใช้ทดลองในคดีน้องชมพู่ มีการทดลอง2แบบคือแบบที่1 คือการนำเส้นผมมาทดลองด้วยการดูโครงสร้าง3มิติ ซึ่งระบุได้ว่าเป็นเส้นผมมนุษย์หรือขนสัตว์ อีกทั้งยังระบุได้ว่าเป็นลักษณะขนแบบไหน แบบที่2คือเทคนิคการเรืองรังสี X เป็นการหาธาตุจากองค์ประกอบทั้งหมด หากตัวเส้นผมไม่มี DNA ที่สมบูรณ์ จะต้องหาข้อมูลทางกายภาพมาประกอบ ซึ่งวิธีนี้จะสามารถตรวจสอบได้ว่าของสองสิ่งมาจากคนเดียวกันหรือไม่ เจอธาตุอะไร อัตราส่วนเท่าไหร่ ขณะที่นำเส้นผมดังกล่าวมาตรวจทางเจ้าหน้าที่ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร เพราะมาเป็นรหัส เช่น 1A 2B จึงนำมาตรวจดูทั้งโครงสร้าง องค์ประกอบธาตุว่าคล้ายคลึงกันหรือไม่ หรือมาจากคนเดียวกัน เพราะเส้นผมของแต่ละคนจะมีองค์ประกอบธาตุหรือปริมาณธาตุต่างกันคล้ายๆกับการดูลายนิ้วมือ ทั้งนี้แต่ละเทคนิคจะใช้เวลาไม่เท่ากัน และจะขึ้นอยู่กับตัวอย่างที่นำมาทดลองด้วย โดยการดูโครงสร้างแบบ3มิติใช้เวลาประมาณ 17 นาที ส่วนการทดลองแบบการเรืองสี และตัวอย่างใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นอกจากนี้ระยะเวลาการประมวลผลจะไม่เท่ากัน สำหรับซินโคตรอนจะใช้เวลาไม่นาน เพราะความเข้มแสงสูง ทั้งนี้ถ้ามี DNA จะตรวจง่าย แต่สำหรับเส้นผม DNA จะมีเฉพาะในรากผม ซึ่งถ้าเทียบได้นะก็รู้เลยว่าเป็นของคนเดียวกันหรือไม่ และกรณีที่ไม่มี DNA ตัวเส้นผมจะมี DNA อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ DNA สมบูรณ์ เพราะไมโทคอนเดรีย DNA จะระบุได้แค่เฉพาะความสัมพันธ์ทางสายของแม่ แต่จะช่วยให้จำกัดวงผู้ต้องสงสัยแคบลง ส่วนของความแม่นยำ เครื่องที่ใช้ในการทดลองเป็นเทคนิคมาตรฐานที่ใช้หลายๆวงการ และเชื่อถือได้อยู่แล้ว แต่ต้องใช้ข้อมูลหลายๆอย่างมาประกอบกัน ทั้งนี้ทางสถาบันเคยทำงานกับตำรวจมาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม โดยคดีก่อนหน้านี้เช่นการตรวจสอบเครื่องประดับว่าเป็นเครื่องประดับโบราณหรือไม่ โดยการใช้วิธีหาธาตุประกอบและวิธีนี้ อาจเจอธาตุโลหะที่สมัยก่อนไม่มี นอกจากนี้หากยกตัวอย่างการตรวจสอบคดีฆาตกรรมเช่น ประเทศญี่ปุ่นคดีฆาตกรรมวางยาพิษ แต่ใช้ เครื่องอื่นๆ แล้วตรวจไม่เจอ จึงมีการใช้แสงซินโคตรอนตรวจธาตุข้างใน โดยเอาภาชนะไปวัดด้วยซินโคตรอน แล้วเจอร่องรอยของสารหนูที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งตกค้าง อยู่น้อยมากๆ ปกติแล้วการทดลองด้วยซินโคตรอน ทางสถาบันจะให้บริการนักวิจัยเช่น ทางแพทย์ การเกษตร อุตสาหกรรม เวชกรรม เป็นต้น สำหรับคดีความกับตำรวจนั้นจะเกิดขึ้นนานๆครั้ง